อุ้ยแม่ ทำไมแม่ใช้กรรไกรตัดเล็บแบบนี้ดูดิสนิมเคอะอย่างเงี้ย
มันเก่าแล้ว
เออ แล้วเนี่ย
หลายปีแล้ว
แม่ซื้อมาเนี่ยน่าจะแพงด้วยใช่ไหม แล้วเป็นสนิมด้วย
แพง
มานี่หนูจะแนะนำตัวนี้
เอาอะไรมา
นี่ ครบเซตเลยแม่ไม่ต้องซื้อแยกชิ้นอีกต่อไปแล้วได้หมดลี่เลยกรรไกรตัดเล็บคงเล็บขบนี่มีหมดเลยกรรไกรตัดนงตัดหนังคือเรียกว่าครบชุดจริงๆมืออาชีพมากๆสำหรับกรรไกรตัวนี้กรรไกรชุดตัดเล็บตัวนี้นะมีตะบงตะไบให้ครบเซตหมดเลยกระเป๋าแข็งแรงทนทานมีสีดำสีน้ำเงินสีน้ำตาลสีเบจนะทุกคนหรูๆแบบนี้เลยนะราคาเท่าไหร่รู้ป่ะหมดเนี่ยแม่ว่าราคาเท่าไหร่ปกติแม่ซื้อหนึ่งอันอันละยี่สิบใช่ป่ะหมดเนี่ยแม่สิบเก้าชิ้นอะ
ร้อยกว่า
ห้าสิบเก้าบาทส่งฟรี
เอาไม่ใช่ร้อยกว่าเหรอ
ห้าสิบเก้าบาทส่งฟรี
โอ้ถูกมากเลย
ใช่ อันนี้นะวันนี้มีโปรโมชั่นอยู่จากเซ็ตเนี้ยปกติหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะเหลือแค่ห้าสิบเก้าบาทส่งฟรี เอาไปเลยทุกคนรีบกดก่อนที่โปรนี้จะหมด